เงียบ มาแล้วล่ะมาตั้งแต่ตอนบ่ายสองแล้ว พี่ดม มาตะกี้
สวัสดีครับ
มาตะกี้เราเนี่ยพี่ดมสมัยกับผม
เผาดอกหญ้านะครับ ต้นกระถินนรงค์
ไม่เงียบหรอกไม่เงียบหรอก เอออุ่นดี
ยังไง
อุ่น
อากาศเย็นๆนี่
ไปหาที่ตั้งผ้าหมู่บ้านพยอม
อืม
มันมีแต่แม่ค้าพอมาอีตรงที่ตั้งที่เก่าไม่มีแม่ค้าสักคนวันนี้ผีแทบหลอกกันเลยไปตรงมัสยิด
อืม อืม ได้บรรยากาศนะครับวันนี้ กวาดพื้น พอใบกระถินนรงค์มันร่วง อากาศเย็นๆวันนี้ผิงไฟด้วยครับ
นี่น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องที่ ที่กิโลเนี่ย
อืม
ที่ออกมาจากเครื่องเนี่ยตั้งแต่ออกรถมาแปดปีเก้าปีนี่นี่ดูนี่ ฟักชิ่งออกมาเนี่ยดำปิ๊ดปีเลย
โอ้
นี่นี่นี่
อืมแล้วนี่เลื่อยใหม่เลย
เลยใหม่ จากแมคโครเลยเนี่ย สองร้อยกว่าบาท
ครับเลื่อยไม้ฟืนเด็กไม้นี่ยืนต้นตายนะครับ ฟืนไว้หุงหาอาหารนะครับต้นนี้ โอ้มองไปที่ยอดครับ ไม่มียอดแล้ว
เขาจะเริ่มตายจากยอดลงมา
ยืนต้นตายแล้ว เรื่อยตรงนี้อากาศดีมากเย็น
ดีมาก
เรื่อยไม่เหนื่อยเหงื่อไม่ออก
เหมาะกับการ หุงข้าวผ่าฟืน
อืม เลื่อยใหม่ๆเลยครับตอนนี้นี่เลื่อยใหม่ๆเลย หน่วยเฝ้าสังเกตการณ์นะครับคนเลื่อยเนี่ยน้องเนี่ยครับน้องชื่อน้องดำนะครับน้องดำยิ้มให้กล้องหน่อยเร็วน้องดำ
ผ่าฟืนไว้ก่อนเพราะว่า อากาศเย็นแล้วครับ
อากาศเย็น
เดี๋ยวน้องหมาจะหนาว
เอาไว้นะปีใหม่นะยังจะลองไม่มีฟืน
ใช่ใช่ พอถึงเวลาก็จะลำบากแล้วตอนนี้โหยหาแล้วโหยหายฟืนกันแล้ว
อืมถึงเวลาหาก็หาลำบาก หาฟืนแล้ว เลื่อนด้านล่างแล้วก็ลากไปด้านหน้า โหนโหน เอ้า
เออ
ยกขึ้นไม่ได้เหรอ ยกข้างล่างขึ้น
เออ เออ
เลื่อยเลื่อย
ลงถอยเลย
อืม
โอ้ย
ลงแล้วโอ้ย ลงจนได้
เออ รู้จักเพชรปะ
อ๋อเพชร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 หนึ่งนะ
เออ มันแน่นอนเลยเนี่ยเนี่ยเพชรหนึ่งนี่แหละ
โอ้ ได้แล้วลงจนได้ครับเรื่อย สุดท้ายก็ได้ไม้ฟืนแล้ว